มา ผัดกะเพรากันครับวันนี้ นี่ก่อนเลย วันนี้จะทำ ผัดกะเพราจั๊กจั่นครับผม ดูว่าจะเด็ดหรือเปล่าเปล่าครับวันนี้ เดี๋ยวทำให้ดูครับ โอ้หมางนัดก็เว้ยนี่ นี่ ถึงไอ้นี่ตามล้างไว้เลยผมชุบแป้งทอดเอาไว้นะครับไม่ไม่ได้ใส่อะไรครับ เพื่อจะเอาไว้ผัดกะเพรา เน้นสมุนไพรครับ ต้องใส่ซอสก่อนนะ นี่ซอสของผมครับเชฟกระทะใหญ่ โอ้หมากเล่งเย็นเนาะ ใส่ลงไปครับ ไม่ต้องมีอะไรมากมายแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่ไฟแรงๆไปเลย โหน่ากินมาก กะเพราจั๊กจั่นทะเล
Wow.
กรอบกะเพราจั๊กจั่นกรอบเลยนะนี่นะเพราะเราทอดก่อนแล้ว ใบกะเพราเยียว หอมมากหอมจริงๆหอมมากๆไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มครับผมเพราะว่า น้ำซอสเขาดีอยู่แล้ว เสิร์ฟใส่จานได้เลยจุกรู กันก่อนเลย เสิร์ฟใส่จานได้เลยครับ
ขอปิดแก
จัดจ้านแน่นอนครับจานนี้ ชิมครับฟังความกรอบ
ในหัวเทียมในในกะในจั๊กจั่น
อือหือ เยี่ยมครับซอสกะเพรา
มัน
พี่มันเป็นคนจน รถยนต์ก็ไม่มีจะขี่ มีแต่เกวียนเทียมควายฉันดี อย่างเอาไปไอ้ผีก็ไอ้เรือโตน